โอเค วันนี้มาดูละครใหม่ที่จะมาสุ่ม ฮะ โอ้
このフリーザが恐怖を見せてあげましょう。
เฮ้ยอยากได้จังอะ อยากได้อะ สวยดีนะ ภาพเอฟเฟกต์สุดยอดมากไอ้เห็นโซเชียลบอกว่าในโซเชียลอินสตาแกรมแล้วก็ทวิตเตอร์บอกว่าอันเนี้ยออกมาใหม่ผมแต่ว่าไม่ดูคลิปนะ ก็เลยเปิดเกมดูก็เลยตกใจไง โอเคเตรียมตัวสุ่ม ถ้าได้เมื่อไหร่ผมจะเอาสุ่มแค่นี้นะซิว่าจะได้ไหม โอเคขอ มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม ขอเติมอีกหนึ่งเพชรก่อนให้ครบ 10,000 โอเค เตรียมตัวสุ่มโอ้โหเพลงโคตรมัน สุดยอดมากเลย สุ่มกัน แต่ว่า เอาช่างเถอะว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหมหรือไม่ มาดูซิว่า ฟลุกมันฟลุกหรือเปล่านะ มันจะได้ไหม ถ้า10,000นี้ไม่ได้นี่คือว่าผมงึดน้ำเกมนี้คือว่าเป็นเกมที่ แย่สุดๆอะถ้า เพียง 10,000 ถ้ามันยังไม่ได้อะถ้าไม่ถึงสุ่มไม่ได้ ฮะบลูก็มาวะ ได้ไหม ที่จริงอะมันก็ว่าจะสุ่มให้หมื่น ให้หมื่นหมื่นนะแต่ดูซิว่ามันจะได้ไหม ถ้าผมหมดตัวแค่ 10,000 เนี่ย ถ้ายังไม่ได้แปลว่าผมก็เกมนี้เป็นเกมหมาแล้วกัน เอาซิว่าจะได้ไหม ลุ้นกันมาจะมาสุ่ม Golden Freezer โหมด UL ไม่ใช่ UL Ultra ล่ะถูกแล้ว เฮ้ย มันฟุกหรือเปล่าได้เฉยอะ
このフリーザが恐怖を見せてあげましょう。
อ้าวบ้า จริงปะเนี่ย อะไรครับท่านผู้ชม อะไรอะ ฟุกหรือเปล่ามันฟุกเปล่ามันฟุกเปล่า แปลกจริงอ่ะ เออแปลกโอเคนี่แหละจะคิดต่อไป โอเคอยากได้ตัวใหม่แค่นั้นไม่ได้มากคอนเทนต์นี้ เอามาดูตัวใหม่สิโอ้โหอย่างสวยท่านผู้ชม Golden Freezer โหมด UL หรือว่า Ultra อย่างสวยอ่ะ โอ้โหอย่างสวยท่านผู้ชม
このフリーザが恐怖を見せてあげましょう。
โอเคเจอกันที่ไป เจอกันที่ต่อไป บ๊ายบาย โอ้โห ไม่คาดคิดเลยวะ